ว่าไงสหาย อ้าว สหาย เราไปดูพ่อแล่ปลาเอ้ยเอาเกล็ดปลาออกกันนะคะทุกคน ถ่ายจริงนะพ่อเนี่ยสิบสี่วิละ นี่นะจ๊ะ คุณพ่อกำลัง แล่ปลาอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าคุณพ่อแล่ปลา อะไร เดี๋ยวถามคุณพ่อด้วย
อีโต้ไปพ่อน้อย
อีโต้ นี่นะคะ ปลาที่คุณพ่อแล่อุ้ยระวังเกล็ดมันกระเด็นใส่ดู นี่ ยังไม่ได้เปิดน้ำเลยอุ้ยแมงมุมตัวใหญ่มาก เห็นไหม นั่นมันตอมปลาแล้วพ่อมันอยู่นั่นน่ะ อ่ะเจ้าทีวีแมนบายบาย อันนั้นเซอร์ ก็ ไปกันต่อนะคะแล้วก็จะ เอ่อมาดูคนใช้ชีวิตหลังรถกระบะกันนะ แต่ไม่รู้ว่าน้องเราอยู่ไหน ทุกคนน้องเราหายไม่รู้อยู่ไหน หลังกระบะมีป้าดูด้วย มีไหมอ่ะ เอ้ย ใครอยู่นี่กันเนี่ย วาดรูปอะไรอยู่
วาดรูปตัวเอง
คน วาดรูปตัวเอง อ่ามีกับข้าวมีน้ำ มีน้ำน้ำอุ้ย มีน้ำมีแค่หมู แล้วก็มีอีบอง แล้วก็ ขอโทษพูดไม่สุภาพเลย แล้วก็มีรองเท้าแล้วก็ร่มแล้วก็ และร่มเอามาทำไมทั้งที่มีหลังคาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาไม่รู้อะไม่รู้กับตัวเองเอามาทำไม
อืม อ่ะแล้วมีหวีด้วยอ่ะไปกันต่อ ไป เราก็จะมาชมบรรยากาศรอบบ้านกันนะคะ นี่ เยี่ยม ไปกันเลยนะคะแล้วก็จะไปเล่นฮุลาฮูสหน้าบ้านกับน้องนะคะก็จะไปเรียกน้องก่อน ปิดหมอกไปเล่นฮุลาฮูสกัน อ่ะน้องไม่ไปเราไปเล่นฮุลาฮูสกัน นะคะไปกันเลย ไหน ชนฮุลาฮูส แขนชนฮุลา เยี่ยมเลย เยี่ยม บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย